สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงเข้าครัวอีกแล้วนะคะ พามาทำหอยลายผัดพริกแกงค่ะ ผัดหมดแล้วพริกแกงมา ใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วนะคะ ก็ ถ้ามันแห้งไปนะจ๊ะที่รักจ๋า เพื่อนจ๋าเติมน้ำลงไปจ้า สูตรใครก็สูตรมันนะคะ อย่าว่ากันนะ อย่าดราม่านะคะ ว่าทำไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีอาหารที่ไหนจะเป็นสูตรตายตัวนะคะทำออกมาแล้วอร่อยก็ใช้ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ หอยลายผัดพริกแกงหอยลายตัวใหญ่มากเลย นะคะ เสร็จแล้วก็ ผงนัวใช่ไหม ผงนัวค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็น น้ำตาลค่ะ นิดหน่อยพอนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็น น้ำปลา เสร็จแล้วก็จะผัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมค่ะ ไม่ต้องเอาหวานมากนะคะ อ่าโหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แค่นี้เองทำกับข้าวไม่เห็นจะต้องเรื่องมากเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็คนผัดให้เข้ากันนะจ๊ะ ปรุงเอาที่รสตัวเองชอบนะจ๊ะ อ่าชอบรสไหนก็ปรุงแบบนั้นนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะใส่พริกแกงนะคะ อืม ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ รอสักพักให้หอยอ้าเปิดฝาแล้วเราก็พอนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหอยลาย หอยลายผัดผัดพริกแกงค่ะ ไปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ